ชรกาจนที่เคารพครับ กราบคารวะครูทุกท่านครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะครับ ชื่อคฑาวุฒิแสงอุทัยครับ ชื่อทางคำว่าคนสู้ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม ระดับอริยปัญญาตรีหลักสูตร7 ปีครับ วันนี้ก็
เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดปรับ ภาพนิดนึงค่ะตอนนี้ภาพตรงส่วนข้างบนจะติดขอบเยอะไปค่ะเห็นจากหน้าผากไหมคะ
ต้องถือโอเคครับ เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวนะเอาเป็นให้เพราะว่าจะมีทีมทำเรื่องตัดต่ออัดวิดีโอด้วยอยู่ตอนนี้นะคะ
พอได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้แล้วค่ะดีมากเลยค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกาจนที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะครู ทุกท่านนะครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อ คฑาวุฒิแสงอุทัยครับชื่อตามคำว่าคนสู้ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม ระดับอริยปัญญาตรีหลักสูตร7 ปีครับ ก็วันนี้ก็ จะมาส่งการบ้านครับ จริงๆแล้วก็มาเป็นการล้างชังของตัวเองด้วยนะครับพอดีว่า ได้มีโอกาส ขึ้นบนดอยแปงค่าเกือบทุกอาทิตย์แล้วเพราะว่าต้อง พาท่านสมณะขึ้นไปเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วทีนี้ เมื่อวันพฤหัสที่แล้ว ก็ได้มีโอกาสดีครับได้รับขุมทรัพย์จาก ดร.หมายขวัญพุทธครับ ท่านก็ให้ขุมทรัพย์มาว่า เราถ้าจะได้ดั่งใจมากเพราะว่า เราอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้พบปะกับหมู่กลุ่ม แล้วก็ติดแป้น อยู่แพทย์วิถีธรรมมา 3-4 ปีแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ขยับจากผู้คบคุ้นสักทีนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ ตรงอย่างที่ดร.ว่านะครับเราก็มาทบทวนตัวเอง แล้วก็เป็นโอกาสได้มา หาเวลาเพื่อจะส่งการบ้านวันนี้ครับ ก็การบ้านที่ส่งข้อแรก นะครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนก็ ขอเท้าความหน่อยนะครับคือจากการที่เมื่อก่อนน่ะเราก็ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เล็กๆก็คือ เป็น คนทำกสิกรรม แล้วก็เป็นคนขายเองนะครับ ก็แบบ โลกโลกโลกีนะครับ ก็ได้ฟัง ธรรมะในหลายๆส่วนนะครับฟังจาก หลายๆที่มาพอมาเจอกับธรรมะท่านอาจารย์หมอเขียวทาง YouTube นะครับ พอดีท่านพูดถึงเรื่อง ศีลห้าพอดีครับวันนั้น พอศีลห้าท่านพูดถึงเรื่องข้อหนึ่งเรื่องเนื้อสัตว์นะครับ เอ๊ะเราก็ไม่เคยได้ยินว่าการ ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นอธิศีลที่ละเอียดขึ้นมาเราก็รู้สึกประทับใจนะครับ พอประทับใจเราก็ชีวิตจากวันนั้นเราก็ ปรับเปลี่ยนถือว่าจะปรับเปลี่ยนทันทีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งปีครับเราก็ เลิกกิจการแล้วก็กลับมา ทำกสิกรรมกลับมาขอเป็นภาวนาเป็น จิตอาสา ของแพทย์วิถีธรรมนะครับมาทำงานฟรี นะครับ ก็คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จาก หน้ามือเป็นหลังมือเพราะว่าเรามาทำงานฟรีแล้วเราจากที่เรามีรายได้เราก็ งดเรื่องรายได้มาเป็นระยะเวลา4 ปีแล้วครับ ก็ยังอยู่ได้นะครับ ข้อ2นะครับอยู่อย่างไรให้รอดในสถานการณ์โควิด ก็พอดีสถานการณ์โควิดนะครับมันเกิดใน ช่วงปี 2019 นะครับ คือเรา เป็นความโชคดีที่เราได้มา พบเจอหมู่มิตรดีมาพบเจอ อาจารย์ดร.หมอเขียวก่อน เราก็เลยได้วิชา ในการ พึ่งตนเองวิชาในการทำให้ตัวเองอยู่รอดในภาวะวิกฤตหรือกลียุคได้ครับ มันก็เลย ไม่ยากไม่ลำบากครับเพราะเราก็ เป็นคนที่ทำกสิกรรมอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเราทำเคมี ตอนนี้เรามาเป็น <coughs> กสิกรรมไร้สารพิษซึ่ง หลักการของท่านอาจารย์หมอเขียวมันง่ายมากครับมันพึ่งตัวเองได้หมด ง่ายๆใกล้ตัวนะครับ ข้อ3นะครับเคล็ดวิชาในการทำกสิกรรมนะครับเคล็ดวิชาในการทำกสิกรรมก็ ประหยัดครับเรียบง่ายใกล้ตัวครับ ใช้ของที่มี ในบ้านใกล้ตัวตัวเองมาบริหารจัดการ ลด ค่าใช้จ่ายเพราะว่าในการลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ไม่ต้อง จ่ายอะไรเพิ่มแล้วเราสร้างได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ ในตัวอยู่ในทีนะครับ ทำปุ๋ยเอง เก็บพันธุ์เอง กินเอง แจกเอง ทุกอย่างเกือบ 100% เราทำเองหมดนะครับ ก็หลักการก็จะมีทำอย่างท่านอาจารย์ว่าทำแบบคุณภาพนะครับคือจะไม่ใจร้อนอย่าขี้เกียจนะครับ ไม่ใจร้อน ไม่โลภ พอประมาณแล้วก็พอมีผลผลิตเนี่ย ซึ่งที่บ้านอยู่3 คนนะครับ พอมีผลผลิตเนี่ยเรามันเกินที่เรา กินอยู่แล้วครับเราก็สามารถแบ่งปันแจกจ่าย บ้านใกล้เคียงหรือพี่น้อง ญาติธรรมของเราได้ครับ ข้อ4นะครับ กสิกรรมเพื่อการแบ่งปันครับการทำกสิกรรมเพื่อการแบ่งปันก็อย่างที่ว่านะครับ ผลผลิตในบ้านจะมีกล้วยมี มะละกอหรือว่ามี ข้าวอย่างเงี้ยครับคือถ้าเป็นผลไม้หรือพืชผักเนี่ย ผมก็จะ มีโต๊ะหน้าบ้านแล้วก็จะ แบ่งปันตามฤดูกาลที่มันออกนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ว่าผมอยู่กันกับ แม่แล้วก็กับแม่บ้านอีกคนหนึ่งครับคือ สุดใจธรรมครับ ก็ มันเกินที่เรากินอยู่แล้วครับ แล้วก็จะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับคือส่วนหนึ่งเราเก็บไว้กินนะครับ อีกส่วนหนึ่ง มอบขึ้น ภูผา มอบให้จิตอาสาเราครับอีกส่วนหนึ่งก็มาที่วัดลานาโศกครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ไว้แบ่งปัน ชาวบ้านแบ่งปันหน้าบ้านครับซึ่งก็ทำเป็นประจำตั้งแต่ ช่วงปี63ต้นปี63มาแล้วครับ ก็ยังตอนนี้ก็ยังทำอยู่เป็นปกติอยู่ครับ ข้อ5นะครับ ทุกข์หายเฉียบพลัน คือโดยส่วนตัวไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับหรือว่าเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ซึ่ง ก็ ไม่เคยไปหาหมอเลยแล้วก็ ยังรู้สึกว่าตัวเองชังในเรื่องการไปหาหมออยู่แต่ก็ต้อง พิจารณาใหม่นะครับ ก็ ไม่อยากก็ไม่ทุกข์ครับคืออาการอยาก เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วตัวเองมีอาการอยากได้ดั่งใจอยากให้เขาคิดอย่างที่เรา คิดนะครับคิดอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีมันถูกต้อง ก็คือว่ามีปัญหากับน้องที่บ้านนะครับ ซึ่ง เขาทำไม่ถูกตามสมมุติโลกหนึ่งตามที่เราคิดนะครับเราก็เลยเกิดอาการทุกข์ใจว่าเขาทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือทำไมไม่ทำให้มันถูกต้อง เราอยากจะได้ให้เขาคิดอย่างที่เราคิดมันก็เลยรู้สึกว่าทุกข์เพราะเราไปคาดหวังมากครับ แต่พอเรามาวางใจว่าอ๋อ การคิดของเขามันก็ มุมเขาเขาก็คิดอย่างนั้นได้ถ้าเราไปปักมั่นว่าเขาต้องคิดอย่างเราเนี่ยมันทุกข์แล้วทำให้เรานอนไม่หลับหรือเราไปคาดหวังมากเนี่ยเราก็ ปล่อยวางมันซะ คือเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้หรือเมื่อไหร่ที่เขา เห็นว่าสมควรยังไงก็ ค่อยมาคุยกันหรือว่าถ้าเขาไม่คุยก็ไม่เป็นไรเราก็วางใจไปครับยังไงก็เป็นพี่เป็นน้องเราก็คิดอย่างนี้เราก็ สบายใจครับก็ไม่ทุกข์ครับ ในส่วนเรื่องที่ห่วงเรื่องที่อยากทุกข์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแม่ตัวเองครับเพราะว่า ตอนหน้านี้ตัวเองรู้สึกว่าทุกข์มากเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราเป็นห่วงแม่เราแม่เราก็ สุขภาพไม่ค่อยดี ซึ่งเราทำตรงนี้ไว้เนี่ย ทำกสิกรรมไร้สารพิษแล้วเราก็จะได้ดูแลตัวเองโดยหลัก ยา9 เม็ดเนี่ย แต่แม่ท่านก็ยังมีภาระวิบากเยอะ ท่านก็ไม่สามารถมาได้เมื่อก่อนเราบังคับว่าต้องมาอยู่กับเรานะอย่างกับเรานี่ดี ก็คล้ายๆกันกับเรื่องน้องเมื่อกี้ครับอยากให้เขาคิดอย่างเราอยากให้เขามาอยู่กับเราแต่พอเราวางใจว่าอ๋อเรามีหน้าที่ทำให้มันดีที่สุดเตรียมไว้ท่านจะมาเมื่อไหร่ก็เรื่องของท่านฟ้าเปิดเมื่อไหร่หรือว่าท่านพร้อมเมื่อไหร่เราก็มีหน้าที่ทำณเวลานั้นให้ดีที่สุดครับ ก็หายทุกข์นะครับทุกวันนี้ก็อยู่กับปัจจุบันเป็นหลักครับ ทำงานกับหมู่มิตรดีประสานงานกับ ชาวอโศกประสานงานกับพี่น้องแพทย์วิถีธรรมเรื่อยๆครับตามกำลังครับประมาณนี้ครับ
ก็ขออนุโมทนากับ คุณอาคนสู้สุดใจธรรมนะคะ ค่ะ ขออนุญาตไปต่อ น้องสร้างแก่นศีล